สมเด็จสามบาทนะคะ
วัดระฆัง นะพิมพ์
พิมพ์สามบาทค่ะ
พิมพ์พิมพ์สามบาทครับ
ค่ะ
นะพิมพ์สามบาทอธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโคสิตารามนะครับประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนแม่นยำมากเลยนะครับ เป็นพระที่สวยงดงามตระการตามาก
อันนี้ทันยุคใช่ไหมคะพี่
นะครับ แท้ทันยุคผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเห็นดูนะฮะดูการมีปูนเปลือกหอยขึ้นเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยแผ่นแผ่นซ้ายเนี่ยดูนะ นะดูแผ่นซ้ายปูนเปลือกหอยขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ย แผ่นซ้ายขึ้นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยมีมันมีปูนเปลือกหอยขึ้นแบบนี้ครับดูนะมันบ่งบอกของพระที่แท้ทันยุคนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยปูนเปลือกหอยขึ้นเต็มไปหมดเลยฮะ ดูฮะสวยงดงามมากนะครับดูนะฮะดูดิฮะ
พิมพ์อะไรคะ
ดูดิครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง